พอเพียง เอ้ย คืองามแท้ ไปทอดข้าวเฮ็ดไอ้นั่นบ่หือ เอายายมาส่ง เอายายเฒ่ามาส่งพี่น้องบ้านโนนสะแบง บ่อยู่นำสูแล้ว สูเว้ายากพะนะ ยายเฒ่าว่า เว้ายากบ่อยู่นำแล้วว่าซั้น กูสิไปอยู่โนนสะแบงเพิ่นว่า เออ ไปก็ไปตั่วว่ะ ไปส่งกูเพิ่นว่า มาส่งแล้วแม่น้อย อืม บักนาว เออ ปลูกกล้วย บ้านยาย บ้านยายไทพี่น้อง พี่น้อง อืม ปลูกกล้วย เศรษฐกิจพอเพียงนะคะทุกคน พอเพียงค่ะ พอเพียง ทอค่ะ ทอ ทอนี่สิมีบักพริก มีหลุมบักพริก มี โอ้ย งามยาย เก็บเอาโลด เศรษฐกิจพอเพียงนะคะทุกคน อืม เก่งคัก เก่งคักผู้เฮ็ด รดน้ำทุกเช้า อืม ข้างๆบ้าน ตอนซ้อนนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดได้จั่งซี้บ่ค่ะ เฮ็ดได้บ่แบบนี้ กล้วยแหม เออ เศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงค่ะ พอเพียง นี่สายน้ำ สายน้ำค่ะ อืม นี่ไง พริก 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 ดกดีค่ะ โอ้ย ดูคักอยู่ดอก ไทพี่น้องลูกหลาน อืม ดูคัก ดูคักพี่น้องค่ะ โอ้ย เฮ็ดได้งามแท้วะ เฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้อง จั่งซี้เด้อจ้ะ อืม กล้วยหอมเพิ่น <laughs> กล้วยหอม เอ้ย แม่นเบิดเดะน่ะ อืม เหมือนกับในคลิปเลย สุดยอด เอา พุ่นน่ะสายน้ำ สายน้ำพ่วงมานึ่งมาเนิด กล้วยหอมเป็นราคาพี่น้องค่ะ กล้วยหอมเป็นราคาอ่อนซ้อนเนาะ ลูกหลายๆแต่ว่าคือไว้ต้นเดียวแม่น้อยบ่เข้าใจพู้นน่ะ ลูกมันส่องซึบลึบอยู่ห้อยตัดออกพร้อมเด้พี่น้อง เพิ่นให้มีต้นเดียวบ่เบิ่งทรง ต้นเดียวต้นนี้ออก ต้นหนึ่งแซม ต้นหนึ่งออกต้นหนึ่งแซมกะว่าต้นสิได้ตัดจั่งปล่อยให้มันขึ้นค่ะ ลูกหลายหลายอ้อมต้นพี่น้อง เด้ ต้นนี้ขึ้นมา ต้นนี้สงสัยใกล้สิได้ตัดแล้ว สิได้ตัดแล้ว ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน